ขอบคุณครับสำหรับความรู้สึกและความทรงจำ ที่พวกเรามีต่อกัน และกัน การใช้ชีวิต เพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ในการวิวัฒน์ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คงเป็น เป้าหมายปลายทาง ของพวกเราทุกคน ไม่ใช่เพียงแค่มีชีวิตอยู่ สำหรับวันนี้เท่านั้น แต่เราจะมีชีวิตอยู่ เพื่อความหมายของชีวิตที่เราอยู่ทุกๆวัน เราจะใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุด และเราจะ ค้นพบวิธีการใช้ชีวิต ที่ทรงพลังอำนาจที่สุดนั่นคือการโค้ชและการจูนตัวเองซึ่งมันเป็น สิ่งสำคัญ สำหรับการตั้งรหัสลับชีวิต โดยเฉพาะคอร์สออนไลน์ ระบบการ ต่อวงจรจิตที่เราเรียกว่าการโค้ช ในระบบของการ ถ่ายทอดสัญญาณที่ผมกำลัง พูดคุยกับพวกเรานี้ จะเป็นกุญแจ ดอกแรก ที่ทำให้พวกเราสามารถ ค้นพบศักยภาพที่ยอดเยี่ยมภายในตัวเอง ลองติดตามดูคลิป YouTube หรือ คอร์สออนไลน์ของผมรวมทั้งหนังสือที่ผมเขียนกว่า 50 เล่มทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่กำลังเผยแพร่ในระบบ e-book Audiobook และหนังสือ ที่เผยแพร่ ผ่าน The Master Coach Academy ทั่วโลกในวันนี้พวกเราจะพบคำตอบง่ายๆที่จะใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างมีความสุขเช่นเดียวกับผม พร้อมเรียงครับที่จะเป็นผู้ ลิขิตชีวิตของเราเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตเพื่อทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ อย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้พร้อมๆกับผมและเป็นโชคชะตาชีวิตของโลกไปตลอดกาล